ดร.สุวัฒน์ จันทร์สุข นายอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนายตรวจรถไฟชุมแสงอำเภอชุมแสงและนายสถานีรถไฟชุมแสงลงพื้นที่นำถุงยางชีพไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่อยู่ห่างไกลในพื้นที่หมู่เจ็ดและหมู่แปดของตำบลพันลานอำเภอชุมแสงจำนวนสองราย โดยใช้รถไฟรางนำถุงพระราชทานขึ้นไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน และอำเภอชุมแสงได้ร่วมกับธนาคารธกสสาขาชุมแสงธนาคารออมสินสาขาชุมแสงและธนาคารกรุงไทยสาขาชุมแสงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพันลานมอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัยจำนวนสองหมู่บ้านคือหมู่ที่เจ็ดตำบลพันลานจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบชุดและหมู่ที่แปดตำบลพันลานหนึ่งร้อยหกสิบแปดชุด และทั้งนี้คณะยังนั่งรถไฟรางเดินทางสำรวจปริมาณน้ำบริเวณตำบลทับกฤชซึ่งอยู่ในเขตบึงบรเพชรในขณะที่ปริมาณน้ำยังคงสูงอย่างต่อเนื่องผลกระทบจากอุทกภัยอันเกิดจากแม่น้ำน่านและแม่น้ำยมล้นตลิ่งและน้ำที่ไหลจากทุ่งจากอำเภอโพทะเลอำเภอบางบุญนาคจังหวัดพิจิตรและอำเภอหนองบัวซึ่งไหลต่อมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์และได้รับอิทธิพลน้ำฝนจากจังหวัดกำแพงเพชรส่งผลกระทบต่อประชาชนด้านที่อยู่อาศัยมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน ห้าพันแปดร้อยสี่ ครัวเรือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนซึ่งเบื้องต้นทางอำเภอชุมแสงได้ให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นการเบื้องต้นแล้ว